ห้องสิงสู่ตอนนี้ เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนต่อความรู้สึก ทางตัวผมเอง จึงได้ให้ความสำคัญเป็นพิเศษถึงวิธีการ ที่จะถ่ายทอดเนื้อหาของเรื่องนี้ออกมายังไง ให้มันถูกต้อง ครบถ้วนมากที่สุด ในทางกลับกัน ก็ต้องมีการระมัดระวังในเนื้อหาที่จะนำเสนอออกมา ให้สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของน้องคนหนึ่ง ที่เราจะขอใช้นามสมมุติว่าชื่อคุณบาส เขาเป็นผู้ที่ส่งเรื่องนี้มาให้กับทางผมตั้งแต่ช่วง อี พี แรกๆที่เราได้ตัดสินใจนำเรื่องนี้มานำเสนอ เพราะไม่มีใครปฏิเสธได้ ว่าเรื่องแบบนี้ มันได้เกิดขึ้นปกติอยู่แล้วในทุกๆสังคมทั่วโลก โดยเฉพาะบ้านเรา ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน รับชมด้วยวิจารณญาณ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี่เอง บาสเป็นหนุ่มหน้าตาดี อายุ ยี่สิบ กลางๆ เขาได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ขอใช้นามสมมุติว่าชื่อก้อย ก้อยกับบาส ได้รู้จักกันทาง เฟซบุ๊ก พูดคุยกันถูกคอ ความสัมพันธ์จากแค่คนรู้จักกันทางออนไลน์ ก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆ จนชอบพอกัน และคบหากันในที่สุด บาสทำงานขับรถกระบะตู้ทึบส่งของ ส่วนใหญ่จะวิ่งอยู่ที่เส้นทางเชียงใหม่ แม่สอด นครสวรรค์ประมาณนั้น ส่วนก้อย ทำงานอยู่ที่ตัวเมืองนครสวรรค์ แน่นอน การที่จะมาพบเจอกันในแต่ละครั้งนั้น มันก็ต้องรอให้บาสวิ่งงานมาแถวๆนครสวรรค์ หรือรอให้ว่าง หรือมีวันหยุดจริงๆ ถึงจะเจอกันได้ แต่อุปสรรคใหญ่จริงๆของทั้งคู่ มันดันไม่ใช่เรื่องระยะทางนะสิ บาสเป็นหนุ่มโสด แต่ก้อย มีสามีอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว และบาสก็รู้เรื่องนี้มาตลอดตั้งแต่ที่เริ่มคุยกัน ใช่ ทั้งคู่เป็นชู้กัน ความสัมพันธ์ของทั้งสองเป็นไปอย่างหลบๆซ่อนๆ แอบมาพบเจอกันข้างนอกบ้าง เปิดห้องบ้าง ตามแต่จังหวะเวลาจะเอื้ออำนวยให้ บาสได้พูดกับผมคำหนึ่ง ว่าจะให้ทำยังไงได้ ก็มันรักไปแล้ว แบบนี้มันก็มีความสุขดี และตื่นเต้นดีออก อยู่มาวันหนึ่ง มันก็เหมือนเป็นวันปกติธรรมดาเหมือนทุกๆวัน หลังจากที่ทั้งสอง ไม่ได้เจอกันมาเกือบครึ่งเดือน ทั้งคู่ได้นัดแนะกัน บาสมาส่งของที่ตัวเมืองนครสวรรค์ สามีของก้อย ทำงานเป็นรปภ และวันนี้เข้ากะดึก ทุกอย่าง มันลงล็อกไปซะทั้งหมด อย่างพอเหมาะพอเจาะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่ม ตามนัดหมายคือเวลาบันเทิงของทั้งคู่ ก้อยหลังจากที่เช็คดูแล้ว ว่าลูกเล็กของตัวเองได้เข้านอนเรียบร้อย เธอก็ได้เรียกวินมอไซค์ให้มารับที่หน้าบ้าน พร้อมกับเงินปิดปากเล็กๆน้อยๆให้กับพี่วิน ว่าห้ามบอกใคร ถ้าใครหรือสามีถาม ก็ให้เงียบไว้ ก้อยก็แค่ป้องกันเอาไว้ก่อนแค่นั้น เธอได้ให้วินมอไซค์มาส่งที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งออกมาจากตัวเมืองนิดหน่อย ซึ่งก็มีรถตู้ทึบของบาส ได้จอดรออยู่ก่อนแล้ว ก้อยขึ้นมาบนรถ แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ทั้งคู่ได้บรรเลงเพลงรักออกมาอย่างเร่าร้อน ด้วยระยะห่างของเวลาที่ไม่ได้เจอกันมานานแสนนาน ความคลั่งไคล้ซึ่งกันและกันอย่างล้นเหลือ ทุกท่วงท่าที่ได้แสดงออกมานั้น มันดูติดติดขัดขัดเก้เก้กังๆไปซะหมด เพราะสถานที่ บนเบาะหน้ารถกระบะคันนี้ มันคับแคบ จนแขนขาแทบจะกางออกไม่สุด หัวเองอะไรเองก็ติดไปหมดซะทุกอย่าง ถึงอย่างนั้น อารมณ์ที่พลุ่งพล่านของทั้งคู่ ก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลยแต่อย่างใด บาสจึงได้ชวนให้ไปที่มืดๆเปลี่ยวๆดีกว่า มันจะได้สะดวกกว่านี้ ก้อยก็ตกลงตามนั้น แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า จะไปที่ไหนกัน แถวนี้ก้อยก็ไม่เคยมาซะด้วยสิ บาสบอกว่าไม่เป็นไร ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเอง บาสเปิดแมปดูแผนที่คร่าวๆ แล้วก็ขับรถออกไปทางที่จะไปกำแพงเพชร ลัดเลาะไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปหยุดอยู่ที่ทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง บาสขับรถเลี้ยวมาที่ข้างทาง มันเป็นทางลูกรังเล็กๆ เข้ามาไม่ลึกมากจากถนนใหญ่ บาสดูในแมป ไม่มีบ้านคนเลยในระแวกนี้ เขาจอดรถ ดับเครื่องยนต์ ปิดไฟหน้ารถ แล้วทุกอย่างตอนนี้ มันก็มืดสนิท บาสลงจากรถ แล้วเดินอ้อมมาฝั่งคนนั่ง ที่ก้อยได้ลงจากรถมารออยู่ก่อนแล้วอย่างรู้งาน เพราะสิ่งที่ทั้งคู่กำลังจะทำนั้น เขาสองคนได้เคยทำด้วยกันมาแล้วบ่อยๆแต่จะต่างกันตรงที่สถานที่ ตรงนี้ ไม่มีใครเคยมา ถึงแม้ความกำหนัดของทั้งคู่ มันจะมีมากมายเพียงใด แต่เขาทั้งสอง ก็ยังไม่ได้เริ่มกิจกรรมอะไรเลยในตอนนั้น พอเขารู้สึกหนาวขึ้นมาทันทีทันใด หนาวมาก แบบเย็นกว่าแอร์ในรถอีก ทั้งๆที่ตอนนี้มันก็เดือนกันยายน มันเป็นไปไม่ได้ ก้อยได้มองไปรอบๆนอกจากไฟกิ่ง และไฟจากหน้ารถที่วิ่งอยู่ไกลๆบนถนนใหญ่แล้ว ก็ไม่มีความสว่างใดๆอีก ทั้งคู่มองหน้ากัน และเงียบ มันเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของอีกฝ่าย แต่ตอนนี้ เสียงของลมหายใจของทั้งคู่นั้น มันเริ่มหอบดังขึ้นมา มันเป็นสัญญาณว่า อะไรก็ฉุดรั้งความพลุ่งพล่านของอารมณ์ไม่อยู่แล้วตอนนี้ ทั้งคู่ได้พลอดรักกันอย่างรุนแรงและเร่าร้อน เหมือนโหยหาซึ่งกันและกันมานานแรมปี เสื้อผ้าของแต่ละคนนั้น ได้ถูกถอดออกด้วยอารมณ์ที่บ้าคลั่งทีละชิ้น มันได้ถูกโยนไปไว้บนฝากระโปรงหน้าบ้าง บนหลังคาหัวเก๋งบ้าง ทั้งคู่ได้ร่วมรักกันอย่างดูดดื่ม จนถึงต้องมีการเปลี่ยนท่วงท่า มาเป็นฝ่ายหญิงยืนหันหน้าเข้าตัวรถ และฝ่ายชาย ยืนประกบอยู่ด้านหลัง เสียงร้องของทั้งคู่ ได้ดังกลบความเงียบสงบของผืนป่าแห่งนี้ไปสิ้น และทันใดนั้นเอง เสียงร้องของก้อยก็ดังขึ้นมา มันไม่ใช่เสียงของความสุขสมอารมณ์พิศวาสแต่อย่างใด แต่มันคือเสียงร้องของความเจ็บปวดตกใจ หัวของก้อย กระตุกมาที่ด้านหลังอย่างแรง คล้ายมีใครมากระชาก ก้อยหันมามองที่บาสด้วยแววตาที่ตกใจและสงสัย พร้อมกับถามว่ากระชากหัวเธอทำไมแรงขนาดนี้ ทุกกิจกรรมได้หยุดลง พร้อมกับความสับสนงงงวยของทั้งคู่ บาสบอกว่า จะกระชากหัวของก้อยได้ยังไง ก็สองแขนสองมือของเขา มันก็ยังจับอยู่ที่เอวของก้อยอยู่เนี่ยเลย นี่ไง ใช่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วใครมาจิกหัว กระชากหัวของก้อย นี่มันเกิดอะไรขึ้น จากร้อยเปอร์เซ็นต์ความกำหนัดของแต่ละคน มันได้ลดลงมาเกือบหมดแล้วตอนนี้ ทั้งคู่ได้ใส่เสื้อผ้า ด้วยท่าทางที่เก้ๆกังๆ สายตาของแต่ละคนได้กวาดมองไปรอบๆ ท่ามกลางความมืด แต่ก็ไม่พบกับความผิดปกติใดๆ ก้อยที่เริ่มมีอาการหวาดกลัวขึ้นมาเล็กน้อย พร้อมกับเนื้อตัวที่เริ่มสั่นออกมาอย่างสังเกตได้ บาสได้เข้าไปปลอบว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราออกไปจากที่นี่กัน ทั้งคู่เรียบใส่เสื้อผ้า แล้วก็ขึ้นไปอยู่บนรถ ปิดประตู บาสสตาร์ทรถ แล้วก็เปิดไฟหน้า พอแสงไฟของรถได้สาดส่องออกไป และสิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าของทั้งสองคนนั้น มันคือกองเศษซากของศาลพระภูมิเก่าเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด มันไม่ใช่แค่สิบยี่สิบศาล แต่มันมีมากกว่าร้อยศาล สภาพของศาลเหล่านั้น มันเก่า ผุพัง คร่ำครึ ตุ๊กตาของศาลตายาย พร้อมกับบริวารช้างม้าวัวควายทั้งหลาย มันได้ตกเกลื่อนกระจัดกระจายที่พื้นด้านล่างเต็มไปหมด มันเป็นภาพที่น่าขนลุกมากๆบาสแปลกใจ มันจะเป็นไปได้ยังไง เมื่อกี้ขับรถเข้ามา ก่อนปิดไฟหน้ารถ มันก็ไม่มีอะไรแบบนี้นี่ แล้วทำไมตอนนี้มันถึงมีศาลเก่ามากมายเต็มไปหมดขนาดนี้ แค่ชั่วอึดใจเดียวที่ภาพข้างหน้าปรากฏขึ้น เสียงกรีดร้องโวยวายของก้อยก็ได้ดังขึ้น บาสตกใจพลางแปลกใจว่าทำไมก้อยถึงมีอาการมากมายขนาดนี้ ก้อยได้เขย่าที่แขนของบาสแรงๆว่าให้รีบออกไปจากที่นี่ รีบออกไปให้เร็วที่สุด บาสก็ทำตาม เขาได้รีบกลับรถ และได้รีบขับออกไปจากซอยลึกลับนั้นอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ บาสขับรถออกมาถึงถนนใหญ่ และขับตามทางมาเรื่อยๆ จนมาถึงเขตหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่มีแสงสว่างมากพอ บาสได้จอดรถ แล้วถามไถ่ว่าก้อยเป็นอะไร ก้อยที่ตอนนี้ตัวสั่นเทาอย่างหนัก มือยังปิดหน้าร้องกระเส่าเหมือนกลัวอะไรมากๆอยู่ บาสได้กอดปลอบใจ ก้อยพอมีสติมากขึ้น ก็ได้บอกเขาว่า เมื่อกี้ที่เราไปมีอะไรกันนั้น ก้อยได้เห็นเงาของคนเดินแวบไปแวบมาหลายครั้ง แต่ไม่อยากจะคิดอะไรมาก และคิดว่าคงตาฝาด และปรุงแต่งไปเองเพราะมันมืดมาก แต่พอบาสเปิดไฟหน้ารถ เศษซากของศาลเก่าๆนั้นก้อยก็เห็นเหมือนกัน แต่สิ่งที่ก้อยเห็นมากกว่านั้น คือเธอได้เห็นร่างเงาของคนมากกว่าสิบคน ยืนอยู่บนกองเศษซากของศาลพวกนั้น มันไม่ใช่แค่นั้น พวกเขาทั้งหมด มันค่อยๆเดินมาที่รถของเราด้วย มันน่ากลัวมากๆก้อยบอกไม่เคยเห็นเรื่องที่น่าขนลุกเท่ากับครั้งนี้มาก่อนเลยในชีวิต ทั้งคู่ได้จอดรถตรงนั้นร่วมครึ่งชั่วโมงได้ ท่าทีของก้อยได้ดูผ่อนคลายลง ตอนนี้เธออยากกลับบ้านแล้ว อารมณ์ความต้องการมันหายไปเกือบจะหมดสิ้น แต่พอมองหน้าบาส และรู้สึกเหมือนกันว่าวันนี้มันยังไม่สุด และท่าทีของบาส ก็ยังกระเซ้าเย้าแหย่ก้อยอยู่อย่างนั้น ทำให้ก้อย ปฏิเสธไม่ได้ที่จะไปต่อ บาสดีใจที่ก้อยยอม แต่ก็ต้องไปหาที่ที่มันดีกว่านี้ บาสเปิดแมปอีกรอบ แล้ว search หาโรงแรมในละแวกนั้น ก็พบว่ามีอยู่สามสี่ที่ บาสและก้อยเองไม่ได้รู้จักสักที่ แต่ทั้งคู่ก็ตัดสินใจเลือกที่ที่ใกล้เขาที่สุด บาสสตาร์ทรถ และมุ่งหน้าไปยังโรงแรมที่เขาได้เลือกกันไว้แล้ว เวลาตอนนี้คือเที่ยงคืนครึ่ง มันเป็นเวลาสำหรับการพักผ่อนของคนปกติทั่วไป ยกเว้นสองคนนี้ บาสได้ขับรถมาตามทางเรื่อยๆ ช้าๆ ตามพิกัด จี พี เอส มันเป็นทางคอนกรีตแคบๆ พอสวนกันได้ สองข้างทางมืดสนิท มีเพียงแสงไฟหน้ารถของเขาที่สาดส่องไปข้างหน้า ไม่นานนัก ทั้งคู่ก็มาถึงที่หมาย ที่นี่คือโรงแรมม่านรูด แน่นอนสถานที่แบบนี้ก็ต้องอยู่ห่างไกลสายตาผู้คนพอสมควร อากาศหนาวเย็นและหมอกที่ลงจัด บรรยากาศโรแมนติกชวนให้ทั้งคู่ใจฟูกรุ่มกริ่มขึ้นมาอีกรอบ บรรยากาศภายในโรงแรม มีไฟกิ่งเปิดอยู่เป็นจุดๆ บาสได้ขับรถเข้าไปในซองของห้องห้องหนึ่ง ที่ได้เปิดผ้าม่านเอาไว้ บาสดับเครื่องยนต์ ปิดไฟ แล้วทั้งคู่ก็ลงจากรถ บาสเลื่อนผ้าม่านปิดอย่างชำนาญและรู้งาน แต่ภาพที่ทั้งคู่ได้เห็นท่ามกลางแสงไฟที่สลัวสลัวนั้น มันคือสภาพของโรงแรมที่มันดูทรุดโทรม ผนังลอกล่อน ประตูหน้าต่างผุพังบ้าง มีต้นไม้เลื้อยพันรอบตัวอาคาร บรรยากาศโดยรอบดูน่ากลัวราวกับในหนังสยองขวัญ ความมืดมิดและความเงียบสงัดแผ่ปกคลุมไปทั่ว ทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ราวกับเวลามันได้เดินช้าลงไปเรื่อยๆ ภายในตัวโรงแรมเต็มไปด้วยฝุ่นละอองและใยแมงมุม โคมไฟเก่าๆ ที่ห้อยระย้าอยู่บนฝ้าเพดาน มันแทบจะไม่สามารถส่องแสงสว่างออกมาได้ ขณะที่ทั้งคู่กำลังแลกสายตากันอยู่นั้น เสียงรูดผ้าม่านก็ดังขึ้น ทั้งคู่สะดุ้งเล็กน้อย และมองไปที่พนักงานที่เดินมาเปิดประตูให้ พร้อมกับบอกว่าเชิญครับ บาสจ่ายเงิน แต่พนักงานบอกว่าขาดไปหนึ่งร้อยบาท เพราะมากันสามคน บาสทำหน้างงๆ ปนแปลกใจนิดหน่อย แต่ก็ไม่อะไรเพราะมันดึกมากแล้ว พนักงานรับเงินไปแล้วก็บอกว่าให้รอสักครู่ เดี๋ยวจะเอาน้ำดื่มกับผ้าเช็ดตัวมาเพิ่มให้ ทั้งสองมองหน้ากันอีกครั้ง และก็พูดออกมาพร้อมกันว่า เอามาเพิ่มทำไม ทั้งคู่เปิดประตูและเดินเข้าไป ภายในห้องก็ดูทรุดโทรมไม่แพ้ส่วนอื่นๆของโรงแรม เตียงนอนเก่าๆ มีผ้าห่มบางส่วนขาดวิ่น และผนังเต็มไปด้วยรอยร้าวและเชื้อรา ก้อยได้นั่งรออยู่ที่เตียง เขาได้ผลักประตูห้องน้ำผุๆเข้าไป กลิ่นอับชื้นโชยออกมาแต่จมูก เขาเปิดน้ำร้อนอุ่นๆ ล้างหน้าล้างตาให้สดชื่น ก่อนที่จะถอดเสื้อผ้าเพื่อเตรียมอาบน้ำ เสียงเคาะประตูของห้องได้ดังขึ้น บาสเปิดประตูห้องน้ำและชะเง้อออกไปดู เห็นพนักงานได้ยื่นขวดน้ำกับผ้าเช็ดตัวไว้กับก้อยให้อีกหนึ่งชุด แล้วรีบเดินออกไปอย่างลุกลี้ลุกลน ขณะที่บาสกำลังเอาสบู่ถูตัวอยู่นั้น หางตาก็เหลือบไปเห็นเงาของใครสักคน ที่บานกระจกห้องน้ำ มันเหมือนมีใครกำลังยืนมองเขาอยู่ตรงนั้น บาสรีบหันไปมอง แต่ก็ไม่พบใครเลยนอกจากภาพสะท้อนของตัวเองในกระจก เขาพยายามไม่สนใจ และกลับมาอาบน้ำต่อ บาสใจสั่นระรัว รีบอาบน้ำล้างตัวและปิดน้ำ แล้วรีบเดินออกมาจากห้องน้ำทันทีเพื่อมาหาก้อยที่นั่งรออยู่บนเตียง บาสสะบัดหัวอย่างแรงเพื่อสลัดความกลัวให้ออกจากตัวเอง เขาพยายามที่จะผ่อนคลาย และลืมเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ความรู้สึกไม่สบายใจก็ยังคงอยู่ เขาบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร โฟกัสกับแฟนสาวที่อยู่ข้างหน้าดีกว่า ทั้งคู่ตอนนี้ ร่างกายได้เปลือยเปล่า พร้อมกับอารมณ์ที่คุกรุ่นขึ้นมาอีกรอบ แต่ครั้งนี้มันรุนแรงมากขึ้นหลายเท่าตัวนัก เนื่องจากอุปสรรคมากมายที่มันได้เกิดขึ้นก่อนหน้า ทั้งสองได้กอดรัดฟัดเหวี่ยง ทุกลีลา ทุกท่วงท่า ได้แสดงออกมาอย่างเร่าร้อน เท่าที่คนรักคนหนึ่งจะแสดงออกมาให้กันและกันได้ ทันใดนั่นเอง ก็มีเสียงโครมครามดังขึ้นมาจากในห้องน้ำ มันทำให้ทั้งบาสและก้อยสะดุ้งตกใจ ทุกกิจกรรมได้หยุดลงชั่วขณะ บาสบอกไม่มีอะไรหรอก ของตกพื้นเฉยๆ ทั้งๆที่ในใจของเขา ก็คิดว่ามันจะต้องมีอะไรแน่นอน ภายในห้องนั้น เขาปิดไฟทุกดวง โดยเปิดไฟแค่ในห้องน้ำและเปิดประตูไว้ เพื่อเป็นแสงสว่างสลัวๆแค่นั้น ทั้งคู่ได้บรรเลงกิจกรรมกันต่อ ระหว่างนั้น หางตาของบาสก็ได้เหลือบไปเห็นคล้ายๆกับเงาของคนยืนอยู่ในห้องน้ำ บาสเห็นตลอดเวลา มันเป็นเงาสะท้อนออกมาด้านนอก บาสพยายามไม่มอง ไม่ได้ใส่ใจ เพราะกำลังตั้งหน้าตั้งตากับกิจกรรมที่อยู่ข้างหน้าก่อน แต่ตอนนี้ มันไม่ไหวแล้ว บาสไม่สามารถข่มอารมณ์ของตัวเองไม่ให้กลัวได้อีกต่อไปแล้ว เมื่อเงาที่สะท้อนออกมาด้านนอก มีท่าทางเหมือนกำลังจะเดินออกมาข้างนอกอย่างช้าๆ เดินออกมาทีละก้าว ทีละก้าว บาสสะดุ้งสุดตัว แล้วก็ก้มลงไปกอดร่างของก้อยที่อยู่เบื้องล่างเอาไว้ ก้อยก็ตกใจพร้อมกับถามว่าเป็นอะไร บาสบอกว่ามันมีคนอยู่ในห้องน้ำ และมันเหมือนกำลังจะเดินออกมา บาสพูดพลางหลับตา และเนื้อตัวที่สั่นเกร็งสุดขีด ก้อยที่มีอาการเริ่มกลัวเข้ามาเหมือนกัน ต่างคนก็ต่างปลอบใจกันไปกันมา ว่าไม่มีอะไรทั้งนั้น ทั้งคู่ตัดสินใจค่อยๆเดินไปดูในห้องน้ำ และทั้งสองก็พบว่า ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำเลยสักคน พบแค่ขวดของแชมพูที่ตกลงมาที่พื้น ที่มันเป็นต้นเหตุของเสียงโครมครามเมื่อสักครู่นี้แค่นั้นเอง ทั้งคู่กลับมาที่เตียง มองหน้ากัน และคิดว่าวันนี้มันไม่ไหวกันแล้วจริงๆ อารมณ์ของทั้งคู่ มันได้กระเจิงไปคนละทิศคนละทางไปหมดแล้ว แต่ด้วยความที่ทั้งสอง ยังไม่ได้เสร็จสมอารมณ์หมาย ที่มันยังคงคั่งค้างอยู่เต็มประดา บาสจึงได้มีการเล้าโลมภายนอกกันอีกครั้ง เอาเข้าจริง อารมณ์หวาดกลัวกับความกำหนัด มันตีกันให้วุ่นวายไปหมด แยกไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไร จนบางทีความรู้สึกกับการกระทำนั้น มันได้ขัดแย้งกันเองซะด้วยซ้ำตอนนี้ ทั้งคู่รู้สึกเหมือนว่ามีอะไรวนเวียน เดินไปเดินมาอยู่เต็มไปหมดภายในห้องนั้น รู้สึกถึงสายตามากมายจับจ้องพวกเขาทั้งสองอยู่ตลอดเวลา บางครั้ง ก็รู้สึกสัมผัสได้ถึงลมเย็นเฉียบพัดผ่านกายไปอยู่บ่อยๆ แต่ทุกอย่างที่สัมผัสนั้น ทั้งคู่ ก็เริ่มเก็บอาการได้ จนถึงแค่ตอนนี้เท่านั้น ร่างของบาสได้กระเด็นลงมาจากเตียง คล้ายๆกับถูกถีบ หรือถูกเตะเข้าอย่างแรง และก้อยเองที่ตอนนี้ก็อยู่ในอาการตกใจสุดขีด ดวงตาของก้อยเบิกกว้าง มองไปที่ปลายเตียง ร่างของบาสที่หัวขมำอยู่ข้างเตียงก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา กำลังจะด่าอย่างอารมณ์เสียว่าใครเป็นคนทำ แต่ไม่ทันจะได้อ้าปาก เมื่อภาพที่อยู่ต่อหน้าทั้งคู่นั้น มันคือเงาของชายหญิงนับสิบคน ได้ยืนรายล้อมไปทั่วห้อง บ้างก็ยืนอยู่ปลายเตียง มานอนอยู่บนเตียง ยืนอยู่หน้าห้องน้ำ บางคนก็มานั่งอยู่ที่หัวเตียง บางคน มันก็ได้ห้อยโหนอยู่บนฝ้าเพดาน ทุกร่างนั้นมันได้หันมามองที่ทั้งคู่ พร้อมกับแสยะยิ้มออกมาอย่างน่าสยดสยอง เงาของแต่ละคนนั้น มันดูน่ากลัวมาก บางคนหัวกระเซาะกระเซิง เนื้อตัวเลอะเทอะไปด้วยเลือด บางก็เต็มไปด้วยโคลน บางคนหน้าเละ ตาเหลือกลาน บางคนมีแผล น้ำเลือดน้ำหนองไหลเต็มตัวไปหมด ทั้งคู่คือช็อกสุดขีดไม่สามารถอธิบายความรู้สึกใดๆได้อีกแล้วตอนนี้ เสียงกรีดร้องของก้อย กับเสียงโวยวายของบาสมันได้ดังกึกก้องแทรกซึมไปทั่วทุกความเงียบสงัดของม่านรูดแห่งนี้ เสียงหัวเราะเยาะเย้ยของดวงวิญญาณบางตัว มันได้ดังแทรกออกมาอย่างน่าขนลุก ทั้งคู่รีบวิ่งออกมาจากห้องด้วยความกลัวสุดขีด โดยแทบไม่ได้หยิบอะไรติดตัวมาเลยแม้แต่ชิ้นเดียว แม้แต่เสื้อผ้า บาสและก้อย เปิดประตูขึ้นมานั่งในรถ แล้วบาสก็รีบสตาร์ทรถถอยหลังออกมาทันที โดยที่ยังไม่ทันได้เลื่อนเปิดผ้าม่านออกซะด้วยซ้ำ ด้วยความกลัวสุดขีดของทั้งคู่ ทำให้แต่ละคนทำอะไรไม่ถูก สติสตางค์เตลิดเปิดเปิงไปคนละทิศคนละทาง เสียงหัวเราะเบาๆของเหล่าวิญญาณเหล่านั้น มันยังดังก้องเข้ามาในตัวรถไม่ขาดสาย บาสหลังจากที่ถอยรถออกมา และตั้งลำได้แล้ว เขาก็รีบเหยียบคันเร่งจนจมฝีเท้า เพื่อที่จะพาตัวเองกับก้อย ออกไปจากที่ตรงนี้ให้เร็วที่สุด โดยที่เขาไม่กล้าที่จะหันกลับมามองที่กระจกมองข้างแม้แต่นิดเดียว ภาพตัดมาที่สายๆของอีกวัน รถของบาส จอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมาด้วยท่าทางที่อ่อนเพลีย กับเสื้อผ้าที่ใส่แบบลวกๆเขามีท่าทางที่เหม่อลอย เอาเข้าจริง คือเขาไม่รู้ต้องทำหน้าหรือทำตัวยังไงด้วยซ้ำ ที่ต้องมาเจอเรื่องแบบเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังจากที่ออกมาจากโรงแรมนั้นแล้ว พอตั้งสติได้ ด้วยความรีบออกมาตอนนั้นก็พบว่าได้ลืมโทรศัพท์มือถือเอาไว้ที่โรงแรมนั้นทั้งคู่ บาสแบ่งเสื้อผ้าของตัวเองที่ต้องมีติดรถอยู่แล้ว ให้ก้อยได้ใส่พอปิดบังร่างกายได้บ้าง แล้วก็ไปส่งก้อย ที่หน้าบ้าน บาสตอนนี้มีอาการซึมๆเหมือนจะมีไข้อ่อนๆหลังจากที่เขาได้ทำธุระส่วนตัวที่ปั๊มน้ำมันเรียบร้อย เขาก็มีอีกภารกิจหนึ่งที่จะต้องไปทำ คือกลับไปที่โรงแรมนั้น เพื่อเอาโทรศัพท์ ที่ได้ลืมไว้นั่นคืน ด้วยความที่ตอนนี้มันเป็นกลางวัน และเรื่องที่เจอเมื่อคืน มันคือหนักสุดๆแล้ว คงไม่มีอะไรที่น่ากลัวไปกว่านี้อีก เขาขับรถไปตามทางเรื่อยๆเท่าที่เขาจะจำได้ เพราะไม่มีโทรศัพท์ดู จี พี เอส แล้ว เขาได้ขับผ่านมาถึงจุดแรก ที่ได้จอดรถเพื่อมีอะไรกับแฟนสาวตอนแรกนั้น เขาจอดรถ และมองเข้าไปด้านใน เขาได้เจอกับเศษของศาลเก่าถูกทิ้งมากมาย อยู่ในที่รกร้าง ข้างๆกันนั้นเป็นบ่อน้ำเก่าๆ บรรยากาศน่าขนลุกมากๆนึกย้อนไปแล้ว ไม่รู้ว่าเขาพากันมาที่แบบนี้ได้ยังไง เขาขับมาสักพัก ก็ได้เข้าไปในซอยซอยหนึ่ง ที่ปลายทางเป็นโรงแรมหลอนเมื่อคืน ทางเบื้องหน้า มันดูแล้วไม่น่าจะมีโรงแรม หรือบ้านคนมาสร้างในนี้ได้แน่นอน เพราะสภาพมันรกร้าง เหมือนถูกปล่อยทิ้งร้างไร้ซึ่งการสัญจรมานานนับปี เขาขับรถมาจอดข้างหน้า แล้วเปิดประตูรถแล้วเดินเข้าไปในโรงแรม สภาพที่อยู่เบื้องหน้านั้น เขาไม่แปลกใจกับสิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้ ตอนแรกที่เขาได้เข้ามาเมื่อคืน ถึงมันจะมีสภาพเก่า แต่ก็ดูมีชีวิตชีวาบ้าง แต่หลังจากที่เขาได้ถอยรถออกมาจากม่านรูดอย่างรีบเร่งเมื่อคืน มันเหมือนเป็นภาพตัด จนถึงภาพที่เขาเห็นตอนนี้ มันคือโรงแรมร้าง ร้างแบบร้างจริงๆ ผนังผุพัง ต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นเต็มไปหมด ทั้งนอกห้องและในห้อง ฝ้าเพดานได้ร่วงหล่น ข้าวของกระจัดกระจาย ที่เหมือนถูกรื้อค้นซ้ำแล้วซ้ำอีก มานานแสนนาน เขาเดินตรงไปที่ห้องเมื่อคืน แน่นอน มันแทบจะเป็นคนละห้องกับที่มาอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่เหมือนเดิม คือโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง มันยังถูกวางอยู่ที่เดิม บนโต๊ะข้างเตียงผุๆพังๆนั้น เสื้อผ้าของเขาทั้งสอง ถูกถอดทิ้งกระจัดกระจายไปทั่วห้อง เขาหยิบของทุกชิ้น แล้วค่อยๆเดินออกมาจากห้องนั้น ด้วยท่าทางที่เหม่อลอย แววตาว่างเปล่าแปลกๆ เขาเดินออกมาเหมือนร่างที่ไร้วิญญาณ ไม่ใช่เพราะว่าเขาป่วย หรือเป็นบ้าอะไรหรอก แต่เพราะเขาทำตัวไม่ถูกต่างหาก เขากลัวมากจนไม่รู้จะทำท่า ทำหน้าแขนขาของตัวเองยังไงดี เพราะตอนนี้ ผีพวกนั้น มันได้อยู่รายล้อมรอบตัวเขามากมายไปหมด มากกว่าเมื่อคืนที่เขาเจอหลายเท่าตัวนัก เขากึ่งเดิน กึ่งวิ่งมาที่รถ แล้วรีบขับออกไป ทีนี้แหละ เขาได้ระเบิดอารมณ์ตัวเองออกมา น้ำหูน้ำตาไหล แหกปากร้องลั่น มือไม้เกรงตาเหลือกลาน คล้ายๆกับจะเป็นบ้าจริงๆเข้าไปให้แล้วตอนนี้ ปัจจุบัน ทั้งคู่ได้ห่างกันจนเกือบไม่ได้ติดต่อกันแล้ว บาสได้ข่าวว่าก้อยได้เลิกลากับสามี ด้วยสาเหตุอะไรเขาก็ไม่รู้ได้ บาสเองก็มีแฟนคนหนึ่งที่คบกันด้วยในปัจจุบัน แต่ก็มีปัญหากันบ้างตามคู่รักทั่วๆไป ไม่ค่อยราบรื่นนัก เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด บาสเล่าให้ใครฟังไม่ได้แน่นอน เพราะบุคคลอ้างอิง มันก็มีแค่ก้อยคนเดียว และเป็นบุคคลที่เปิดเผยถึงความสัมพันธ์ไม่ได้เด็ดขาด บาสเองจึงได้เลือกห้องสิงสู่ เพื่อมาถ่ายทอดเรื่องนี้ให้ทุกๆคนได้ฟังถึงความสยดสยอง ที่เขาได้ประสบพบเจอมานั่นเอง